เทศกาลสงกรานต์เพิ่งเริ่มได้ไม่กี่วัน ชาวเน็ตเขมรติดธงเคลม ภาพการบินโดรนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพิธีเปิด งานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ที่ท้องสนามหลวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่น้องชาวเน็ตไทยของเราจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็น มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปรับฟังมุมมองความคิดเห็น ความรู้สึกต่างๆ ของพี่น้องชาวเน็ตไทยของเรา หลังจากที่ได้เห็นชาวเน็ตเขมรติดธงชาติของตัวเอง ในรูปภาพการบินโดรน 1,200 ลำ ด้วยความสามารถความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ภาพที่ออกมามีความสวยงาม น่าประทับใจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเปิด งานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 ที่ท้องสนามหลวง เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา และก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดในช่วงต่อไปฝากกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สมาชิกชาวไทยท่านหนึ่งในเพจ Amazing World Culture Club AWCC V4 เพจนี้เป็นอีกเพจหนึ่งนะครับ ที่บรรดาสมาชิก พี่น้องชาวไทยของเรา ช่วยกันตอบโต้โต้แย้ง การบิดเบือนข้อมูลของชาวเน็ตเขมรบางคน ในเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย หากมีความสนใจเข้าไปร่วมติดตามในเพจนี้กันได้นะครับ สมาชิกท่านนี้โพสต์ข้อความว่า น่าสงสารอยากได้อยากมีของเขา แปะธงแบบง่ายๆ อยากได้เกินเหตุ ตั้งใจเคลมโดยเฉพาะ ถามจริงไม่อายบ้างหรือ ถ้าต่างชาติถามว่าอยู่ส่วนไหนของกัมพูชา ตอบไม่ได้ หน้าแหกเลย อยู่บนพื้นฐานความจริงเถอะ เห็นแล้วสงสารในความพยายามอยากได้ โดยไม่ลงทุนอะไร ไม่สามารถทำเองแบบไทยได้ นอกจากอ้างสิทธิ์ ผลงานของคนอื่นเขาไปทั่ว ภูมิใจไหม ถามจริง จากการโพสต์ข้อความและแชร์ภาพที่ชาวเน็ตเขมรติดธงชาติของตัวเอง ในรูปภาพการบินโดรนแปรอักษร ในพิธีเปิดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ปี 2567 เป็นการเคลมผลงาน ทั้งๆที่เทศกาลสงกรานต์เพิ่งเริ่มได้ 1-2 วันเท่านั้น ไปรับฟังมุมมองความคิดเห็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันดูครับ คอมเมนต์แรกแสดงความคิดเห็นว่าโปรโมทไปนะ ให้ต่างชาติเห็นเยอะๆ พอเขาไปแล้วผิดหวัง เขาจะได้เข็ดแล้วไม่ไปอีก คอมเมนต์ต่อไปกล่าวว่า เป็นวิธีการที่น่าสงสารมากทำตัวเองให้โดนด่าเอง พอคนไทยด่าแล้วก็โกรธอีก มุมมองต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าเขมรโป๊ะแตกดูในรูปดีๆ มหาคำไทย มหาสงกรานต์ มุมมองถัดไปกล่าวว่า พระบรมมหาราชวังขนาดนั้น ต่างชาติเห็นก็รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน มันจะทำให้เขมรดูแย่ลงไปเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อไปแสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่าเขมรพยายามเปิดการมองเห็น ให้เราเข้าไปด่าไปเม้น ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นไปตามที่คอมเมนต์นี้เขาคิดไว้หรือเปล่า มุมมองต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นคล้ายๆกันว่า ปั่นให้คนไทยเข้าไปด่าเอายอด มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า ใช่ เพราะอยากได้ยอดเปิดการมองเห็น คอมเมนต์ต่อไปกล่าวว่า คนเห็นกันทั่วโลกยังกล้าเนอะ มีคอมเมนต์ตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆว่ามันรั่ว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่าโดรนทิพย์นะสิเขมรของจริงมีความสามารถทำแบบนี้ไหม มุมมองต่อไปได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น อธิบายพฤติกรรมการแสดงออกของชาวเน็ตเขมรในลักษณะแบบนี้ว่า หน่วยงานรัฐประเทศเขา เอาไว้หลอกประชาชนเขา ดูถูกประชาชนตัวเอง ไม่แน่ใจข้อมูลตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่มีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าประชาชนก็เชื่อตามระเบียบ มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกว่า เขาโตมาแบบความเชื่อตามๆกัน ที่บ้านมีคนงานเขมร รู้จุดนี้ดี แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับ บอกเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับแรงงานเขมรไว้ว่า ของผมก็มี 17 คน ปลดออกไปตอนปีใหม่แล้ว เย็บผ้า ข้าวฟรีที่พักฟรี ต่อหนังสือต่างด้าวก็ฟรี พักหลังเรื่องมากไล่ออก ยกชุดเลย อยากเรื่องมากดีนัก มือถือก็เอาให้ผ่อน มันจะขึ้นให้ได้ไงงานเหมา แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมคอมเมนต์นี้อีกว่า ไล่ไม่ได้หรอกงานหนัก คนไทยไม่ทำ มองว่าพวกเขาไม่ฉลาด แต่พูดง่ายเชื่อง่าย เกมชาตินิยม เกมของผู้นำหวังประโยชน์ สืบทอดอำนาจทางการเมือง ครับเป็นมุมมองที่มองว่าพฤติกรรมการแสดงออกของชาวเน็ตเขมรส่วนหนึ่ง เหมือนกับว่าจะเป็น I.O. ของภาครัฐหรือไม่ หากประเด็นนี้ใครมีข้อมูลก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ มุมมองต่อไปแสดงความคิดเห็นว่า นั่นไงงานไทยยังไม่จบเลย แปะธงเรียบร้อย คอมเมนต์ต่อไปแสดงความคิดเห็นว่า ประเทศที่มีแต่เรื่องโกหก ต่อไปใครจะเชื่อ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แปะธงไปก็ไร้ประโยชน์นะเขมร ทั่วโลกเขาดูการถ่ายทอดไปหมดแล้ว มีแต่เขมรที่หลอกตัวเอง และคนในประเทศบางคนบางกลุ่ม มุมมองต่อไปแสดงความคิดเห็นว่า ชอบครับเคลมแบบนี้ จะได้รู้ว่าของจริงต่างกันราวฟ้ากับเหว เขาถ่ายทอดลง YouTube มีคนรับรู้ความจริงเป็นหมื่นเป็นแสนคน ทุกวันนี้แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว ครับ และหลังจากนั้นก็มีการแชร์ภาพการบินโดรนเปรียบเทียบกันระหว่างของไทยและเขมร ซึ่งก็เคยมีการโชว์บินโดรนไปแล้วก่อนหน้านี้ จากภาพที่แชร์ให้เห็นนี้จะเห็นถึงว่าฝีมือแตกต่างกันอย่างมากของไทยเรามีรายละเอียดมีลูกเล่นสวยงามมากกว่า เมื่อนำภาพมาเปรียบเทียบก็จะเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจน คอมเมนต์ต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าของจริงนักท่องเที่ยวสื่อทั่วโลกเขาออกข่าวลงโซเชียลไปทั่วโลก คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวเขมรนะครับเขามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าทำไมต้องโกรธไปหาอะไรอย่างอื่นทำบ้าง มาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ก็มีการตอบกลับหลายคอมเมนต์เลยนะครับ และจะขอหยิบยกคอมเมนต์ตอบกลับที่น่าสนใจมาสัก 3 คอมเมนต์นะครับ โดยคอมเมนต์แรกตอบกลับชาวเขมรว่า ประเทศที่น่าอาย และคอมเมนต์ตอบกลับต่อไปกล่าวว่าทำไมคุณก๊อปปี้และโกหก คอมเมนต์ตอบกลับอีกคอมเมนต์หนึ่งกล่าวว่า ใครโกรธหรือคุณสนับสนุนคนที่นำธงชาติตนเองไปติดบนผลงานของคนอื่นหรือ นอกจากไม่มีความละอายใจแล้ว ยังหมายถึงคุณไม่มีสมองความรู้ที่สร้างสรรค์ผลงานของตัวเอง แบบนี้คุณภูมิใจกับสิ่งนี้หรือ คอมเมนต์ต่อไปแสดงความคิดเห็นว่า วัฒนธรรมของตัวเองก็มีดี น่าจะส่งเสริมของตัวเอง ไม่ฉลาดเลยที่มาเลียนแบบของเขา มุมมองต่อไปแสดงความคิดเห็นว่า ทั่วโลกเขารู้ว่าภาพนี้เป็นของไทย เขมรทำอย่างนี้เป็นการประจานตัวเองชัดๆ ต่อไปเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นว่า นิสัยขี้เคลมเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นจริง ครับและนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างความคิดเห็นบางส่วน ไปติดตามอ่านคอมเมนต์ทั้งหมดได้จากลิงก์ที่ให้ไว้นะครับ พฤติกรรมการแสดงออกของชาวเน็ตเขมรคนหนึ่งด้วยวิธีการติดธงชาติเขมรบนรูปภาพการบินโดรน เพื่อพยายามสื่อให้คนทั่วไปเข้าใจไปว่า ในพิธีเปิดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์เป็นการจัดงานของเขมร การแสดงความคิดเห็นของคนไทยบางคนมองว่า เป็นการกระทำของหน่วยงานภาครัฐของเขาเอง เป็นการโฆษณาชวนเชื่อให้กับชาวเขมรด้วยกัน เพราะเขาบอกว่าชาวเขมรมีนิสัยมักจะเชื่อตามๆกัน หรือเป็นการที่เชื่ออะไรง่าย ๆ นั่นเองครับ หลายคอมเมนต์ของคนไทยเราดูจะไม่ค่อยแปลกใจกับพฤติกรรมการติดธงชาติเขมรบนรูปภาพต่างๆ ซึ่งมีมาแล้วหลายกรณี จนบางคอมเมนต์ถึงก็บอกว่านิสัยเคลมนี่เป็นอัตลักษณ์ที่มีความโดดเด่นไปแล้ว แต่บางความคิดเห็นก็บอกว่า การกระทำแบบนี้เพื่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ ให้มีการคอมเมนต์เยอะๆ เป็นการเปิดการมองเห็น แต่ก็ยังมีความคิดเห็นของชาวเขมรคนหนึ่งนะครับ ที่ก็มองว่าพฤติกรรมของเพื่อนร่วมชาติเขาเนี่ยไม่น่าซีเรียสไม่เห็นต้องโกรธกันเลย คนไทยตอบคอมเมนต์แบบเตือนสติชาวเขมรคนนี้ว่านี่มันเป็นเรื่องที่น่าอาย การนำธงชาติเขมรไปติดในผลงานของชาติอื่น ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ใช่ผลงานของชาติตนเอง เป็นการสร้างความสับสนให้เกิดขึ้นจากชาวเน็ตเขมรคนหนึ่งจะด้วยมีเหตุผลอะไรก็ตาม ต้องถือว่าเป็นการจงใจบิดเบือนข้อมูล ซึ่งพฤติกรรมการแสดงออกในลักษณะแบบนี้ ในโลกออนไลน์มีให้เราเห็นกันอยู่เสมอเลยใช่ไหมครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันรวบรวมมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับประเด็นต่างๆ ในคลิปนี้ ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ มีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศ บางความคิดเห็นอาจจะสื่อความหมายได้คลาดเคลื่อนไปก็ต้องกราบขออภัย และสำหรับคอมเมนต์ที่มีคำพูดไม่สุภาพ หรือใช้ถ้อยคำที่รุนแรงต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการนำเสนอนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ